สวัสดีค่ะ เรามาทำกับข้าวกันนะคะ มื้อนี้ค่ะทำงานวันแรกเนาะค่ะเนาะ
จัดไป
เบอร์อะไรคะนี่
สอง
เบอร์2นะคะ
ชีวิต
ผัดผักนะคะ ผัดผักค่ะ ผัดผัก ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ นู่นค่ะ กระทะนู้นก็กำลังจะควรห่วยๆ
Play
ดูกล้องตัวนี้ถ่ายวิดีโอแบบสวยมากมายเลยนะ แต่เสียดายมากมายเลยเมื่อวานไปได้ เสียใจมากอะทำไงดีอะ
ตีลังกา
ดมดาบ
ฮะ
โอ๊ย ลมด่า
นี่ดาบ ระดับ ระดับ
เดี๋ยวทำไมไม่เอา กางเกงขึ้นอ่ะ หนูจะดึงขึ้นให้พี่ไหมอ่ะ
ดึง
ดึงขึ้น
กูเหนื่อย โอ้จะได้ไปซื้อไข่นะนี่
ไร้ประหลาด
เหลืออีกกี่อันตัว
เอ็น
เหลือ10 กิโล10 ตัว
10 กิโล เหลือ10 กิโลค่ะ
อยากดมดากเหรอ
สันดาลูกค้ามา
ไป
คนนั้นแหละ คนเบอร์เนี่ยเอาไปแล้วได้แล้ว
เบอร์ไหน
เบอร์6เบอร์6เงิน
เสร็จแล้วสันดาพี่โตบอกเสร็จแล้วเบอร์นี้
อะไรเสร็จ
เบอร์6เนื้อนั่นนะ
ยอแฟม
ห้องเบอร์6หนูนะไปแล้ว
ความรักคุณจะติ๊ก
อยากดมดากบอก
โอ๊ย
กี้ใส่กางเกงทำไมไม่เช็ดออกอ่ะมันนิดเดียวเองมันก็เหม็นนี่
อยากดูดักแค่บอกว่าอยากดูไม่ต้องบอกว่าขี้
นี่อยากดูทำไมดากก็มีนี่
ดึงแต่ตีน ปวดตีน
เขากำลังทะเลาะกันใหญ่เลย เร็วเร็ว
ได้ไก่ไม่สุก
เร็ว
ได้
อย่าช้า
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 เดี๋ยวจะจับหัวจุ่มกระทะ คิวต่อไปอีกเพียบ
โซดา
โอ๊ยดึงกางเกงขึ้นแน่
เร็ว
ทำตัวดีๆได้นะ
อ๋อ สันดาบอกกุ๊กทำตัวดีๆได้
กูเมาเหล้าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ใช่ไหมซันดา
ผู้บ่าวเอ้
เออ
ย ไม่รู้จักข้อ อะไรวะความควักควักภาษาไทยไม่ได้แล้ว ภาษาฝรั่ง
เออ
เฮ้ยทำไมน้อยจังวะ
เวลาทำงานของเราครัวน้อยๆของเราก็จะมีการวุ่นวายแล้วก็ จะแบบว่า หยิกจิกหัวกันสักนิดนึงนะคะ
มันก็เป็นแบบนั้นตอนทำงานกับคนแปลกนี่
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ใช่คุณมิว แกโดมดากเหรอ
จะดมด่าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเสียงสาวก็แตกนะคะกุ๊กเราเสียงสาวก็จะกำลังจะแตก
เจอโดมดากเหรอ
กุ๊กเรา
อะไรนักหนาหนู
จะออกเสียงสาวแล้วนะคะ
จะดึงเหรอ
อยากเจอโดมดากเหรอ
ไม่
พับไทยฟาดหนาเลย มาถ่ายกล่อง
เขากำลังจะเอาผัดไทยฟาดหน้ามือกล้องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอะไรนะคะกระทะ
เคาะหัวซะเนาะ
ฟาดกลับนะคะ ฟาดหัวซะนะ
เคาะหัวให้มันแตก
ซันดาบอกฟาดหัวให้มันแตกมา
ยอแฟม
เราวุ่นวายมากเลยนะคะวันนี้เราเปิดร้านวันแรกค่ะหลังจากปิดมา3วันนะคะ
เราจะเอาเหรอ
เอาอะไรหนูไม่เอาอะไร
จะเอากระทะเหรอ
ไม่หนูเอาชิคเก้นนักเก็ต
นั่นนะ
นี่ค่ะ
จะเอากระทะ
มาดูว่าเวลาทำงานเด็กน้อยที่นี่เขาก็จะดูการ์ตูน <laughs> ดูการ์ตูนก็เป็นการ์ตูนที่แบบว่าน่ารักมากๆ
น่ารักเนาะ ชอบ
<laughs> หนูชอบอะ20-22 ปีดูการ์ตูนอยู่นะคะ
I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. I'm unstoppable.
I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so
เรามาต่อด้วยผัดไทยส่งท้ายคลิปกันนะคะ แอนก็จะผัดไก่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผัดไทยของเรา ส่วน อันนี้เราก็ใส่เส้นลงไปนะคะ แล้วก็ผัดค่ะ น้ำซอสค่ะ แอนจะใส่ซอสเข้าไป2อันนะคะ 2ตะหลิวค่ะ นี่ค่ะ ก็ผัดอย่าจิก เส้นนะคะ เดี๋ยวมันจะขาดค่ะ นี่ค่ะ พยายามผัด ให้เร็ว แอนผัดไม่ค่อยเร็ว มันก็จะไหม้นิดนึงค่ะ เห็นไหม เราก็จะได้ อะไรที่มันสวยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ผัดไทยที่สีสันสวยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เราไม่ใส่ถั่วนะคะ ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ